ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน บี สอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ พบกันเป็นประจำค่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงก่อนเที่ยงวันเหตุการณ์นะคะ วันนี้วันศุกร์หลายๆคนรอคอยเป็นแฟนคลับของท่านอาจารย์ดรสมเกียรติ อ่อนวิมลอาจารย์อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับผมเนี่ยแหละคือแฟนคลับของดรศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
คืออย่างนี้ผมผมผมคิดว่าอยากคุยเรื่องที่ เอ่อ เมื่อวันจันทร์เนี่ยที่นายกอนุทินวันจันทร์ใช่ไหมครับที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ไป พูด เหมือนกับเปิดงานหรืออะไรสักอย่างนะที่วปอใช่ไหม
เป็น แขกกิตติมศักดิ์ระหว่างงานเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ถวายสัตย์ก็เลยยังให้เป็นประธานไม่ได้ค่ะอาจารย์
เป็นแขกกิตติมศักดิ์ แล้วแล้วผมก็ดูจากข่าว ก็ก็คือว่ามันเป็น
ค่ะ
เหมือนกับ Presentation อะไรของพวกนักเรียนวปอที่คุณ Siriboon น่ะทำอยู่ใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แล้วผมจำได้ว่ามาให้ผมช่วยสรุปทำเป็นบทสคริปต์วิดีโอ
สารคดีใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นวิดีโอแล้วแล้วผมก็จะเห็นรายละเอียดว่าคุณ Siriboon กับ กับเพื่อนๆวปอรุ่นเนี้ย เขาคิดยังไงต่อประเทศไทยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันงานเดียวกันหรือเปล่าผมมีผมมีส่วนนิดเดียวก็คือว่าเอาเรื่องทั้งหมดที่เป็นเค้าโครงมาให้ผมอ่านแล้วผมก็เขียนเป็นสคริปต์สั้นๆ
ค่ะ งานเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ
สักสองสามนาที เพื่อจะไปกระตุ้นให้คนตกใจเล่นว่าเมืองไทยเป็นยังไงคือคืออันนั้นน่ะใช่ไหมใช่ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่งานเดียวกันเลยค่ะ
เออ
คือต้องบอกว่า
เพราะฉะนั้นผมก็รู้นิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ว่านั่นคืองานของวปอรุ่นล่าสุดซึ่งคุณศิริบูลเป็นสมาชิก
ค่ะคืองาน งานนี้หญิงจะดูแลสองเอ่อใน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 การนำเสนอผลงานก็คือจะดูในแอนิเมชันซึ่งเราจะพูดถึง N ของประเทศก็คือผลถ้าเกิดว่า Speed Up เราใช้หัวข้อว่า Speed Up Thailand ถ้า Speed Up Thailand ผลจะเกิดขึ้นอะไร
อ่า
ซึ่งอันนี้หญิงเชิญหญิงชวนเอ่ออาจารย์กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยศิลปากร
อ่า
มาแบบพี่จูพี่จูถ้าอาจารย์จำพี่จูได้ก็เป็นทีมงานแปซิฟิกของเราเก่าเหมือนกัน
สังฆมาสารวัตร
ใช่ค่ะพี่จูเนี่ยเพราะว่าคือการที่หญิงจะดึงคนมาช่วยงานวปอหกเจ็ดครั้งเนี้ยหญิงต้องการคนที่ได้ทั้ง
อ่า
ทั้งฝีมือในเรื่อง production และก็มีความคิดในเชิงเชิงวิชาการด้วย เพราะว่าเราต้องสังเคราะห์ออกมา
ครับ
ก็เลยทำแอนิเมชันเป็น N ก็คือเป้าหมายของประเทศไทย แล้วก็เป็น Presentation ที่พูดถึงปัญหา และวิธีการซึ่งอาจารย์กรุณาช่วยทำสารคดีให้หญิง
คือ คืออย่างนี้ฮะคือคืออันนั้นมันเหมือนกับปลายทางคือผมอยากจะ วานให้สรุปว่า มันเป็นมายังไงคือว่าคุณ Siriboon เนี่ยอยู่ในกลุ่มนักศึกษาวปอรุ่นล่าสุดใช่ไหม
หกเจ็ดใช่ค่ะชุดรุ่นหกเจ็ด
แล้วพอเรียนจบ
ค่ะ
อันนี้เรียนจบนะเรียนกันมากี่เดือนในกี่ปีนี่ยังไง
เรียนจบ ปัจฉิโอเก้าสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนกว่าค่ะ
พอเรียนจบก็สรุปผลงาน
ใช่เราต้องมีเราต้องมีผลการศึกษาที่เป็นงานวิจัยใหญ่ของรุ่น
อ่า
แล้วก็ต้องมีผลการทำเหมือน
อ่าของรุ่น
thesis ของส่วนตัว
โอเค
มีบทความวิชาการส่วนตัว มีจัดนิทรรศการ
อ่า
มีงาน ซี เอส อาร์ เยอะแยะมากมาย เรียนหนักมากตลอดปีค่ะอาจารย์
โอเคตอนนี้
ก็อันนี้จะเป็นการแหล่งผลศึกษา
ฮะ ตอนนี้ไอ้ผลงานที่เรานำเสนอแล้วคือผมเห็นข่าวคุณอนุทินก็จะพูดก็เรื่องของแกคือมันไม่ค่อยเกี่ยวกับเนื้อหาที่นักเรียนวปอเขาทำกันหนัก เพราะฉะนั้นส่วนที่ผมช่วยทำนี่มันเป็นคล้ายๆกับ
ค่ะ
presentation สั้นๆเพื่อจะโยงไปสู่เรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเล่าเรื่องใหญ่ให้ผมฟังนิดหนึ่งว่าสรุปแล้วนักศึกษาวปอรุ่นเนี้ย
ค่ะใช่
เขาเห็นปัญหาแล้วจะคลี่คลายปัญหาประเทศชาติและ present ให้กับที่ประชุมของเขาเนี่ยว่าอย่างไงบ้างนะ
เอ่อเรามองปัญหาจริงๆว่าทุกคนเห็นปัญหาเดียวกัน ปัญหาเรามีปัญหาเรื่องเรื่องคอร์รัปชัน ปัญหาคุณภาพการศึกษา
อืม
ปัญหาเรื่องคน ปัญหาเรื่องระบบ ปัญหาเรื่องของการทำงานที่เป็นไซโล หน่วยงานราชการทำงานเป็นไซโล คือแบ่งส่วน แยกส่วนกัน นั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าวิธีการที่จะแก้ปัญหาประเทศเนี่ยมันมีแบบระยะ
อ่า
ยาวกับระยะสั้นที่เราเรียกว่าเป็น quick win เนี่ยค่ะเราก็เลยเสนอว่าถ้าเกิดเราจะต้องเดินหน้าประเทศไทยเนี่ยเราต้องทำแบบเร่งเร่งเครื่อง เพราะว่าอย่างที่อาจารย์เขียนบทตอนเราต้องเร่งเครื่อง เพราะว่าถ้าเราปล่อยเฉยๆไปแบบนี้ประเทศไทยมันก็จะอยู่แบบนี้
อืม
การอยู่แบบนี้คือการถอยหลังถูกไหมคะอาจารย์คนอื่นเขาไปข้างหน้าแต่เราอยู่เฉยๆก็คือเราถอยหลังกว่าคนอื่นเขาเราก็เลยบอกว่าเราต้อง
ครับ
speed up Thailand นะซึ่งเรามีแผนยุทธศาสตร์ชาติอยู่
ก็คือ นักศึกษาวปอรุ่นเนี้ย
ค่ะ
หัวข้อหรือหัวใจ ของการศึกษามาตลอดปีเนี่ยสรุปว่าต้องกระตุ้นให้
คือต้อง ต้อง speed up Thailand ใช่ค่ะ
ประเทศไทย speed up
ใช่ต้องเร่งเครื่องใช่ต้องเร่งเครื่อง
ไปให้มันเร็วขึ้น เร่งเครื่องเร่งเครื่องอืม
นี่เร่งเครื่องถามว่าเร่งเครื่องเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะเร่งเครื่องสามเรื่องด้วยกันค่ะอาจารย์ซึ่งถือว่าเป็น
ครับ
key สำคัญของการพัฒนาประเทศ Speed up อันที่หนึ่งเนี่ยเราเน้นเรื่องของ talent ก็คือการพัฒนาศักยภาพของคน เพราะว่าเรามองว่าคนมีปัญหาถ้าเราไม่พัฒนาคนเช่นมีความรู้ด้านด้านเอ่อ เอ่อมันคือรู้หนังสือมันต้องรู้อยู่แล้วแหละการรู้เท่าทันเรื่องของโลกดิจิทัลความรู้การปรับระบบการเรียนการสอนใหม่จากเดิมที่ตอนนี้มันควรจะเป็นไฮบริดไปได้แล้วมันก็ยังไม่ถึงจุดนั้นแต่ว่าต่อไปมันต้องพัฒนาอะไรอีกมากมาย
ครับ
เรื่องของแรงงานเรื่องของการ upskill reskill ที่ท่านอนุทินก็เอามาพูดเหมือนกันเราเราใช้คำว่า เอ่อ retrain อะไรต่างๆเหล่านี้แต่มันก็คือแนวของการ upskill reskill คนแรงงานเด็กแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุซึ่งมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยเราเน้นเรื่องของ talent คือการพัฒนาขีดความสามารถกับศักยภาพเป็นการเสริมพลังทุนมนุษย์กับส่วนที่สองก็คือเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งเราเห็นอยู่แล้วแหละว่าถ้าเราล้าหลังเรื่องเทคโนโลยีเราไม่พัฒนาเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยเรา เรา เราตกเป็นเบี้ยล่างของประเทศอื่นๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันต้องมาคู่กับการพัฒนาวิจัยนวัตกรรมต่างๆซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอันที่สามก็คือเรื่องของ total security เราใช้คำนี้นะคะมันคือเรื่องของความมั่นคงแบบองค์รวม แล้วเราก็เสนอ quick win ไว้ว่าจริงๆแล้วว่าการทำงานเป็นไซโลของแต่ละหน่วยงานอย่างเวลาเกิดวิกฤตเรื่องของ ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆเนี่ย การทำงานของเราเนี่ยมันไม่มันไม่กระฉับกระเฉงไม่คล่องแคล่วว่องไวมันไม่ทันท่วงที เราก็เลยเสนอว่ามันควรจะมีอย่างเช่นกระทรวงมาตุภูมิซึ่งมันเป็นการดึงดึงหน่วยงานหรือว่าภาระงานของกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่มีความเชื่อมสัมพันธ์กันให้มาบูรณาการกันก็เลยออกมาเป็นกระทรวงมาตุภูมิซึ่งพร้อมที่จะรับมือภัยคุกคามเรื่องความมั่นคง ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นในโลกให้ทันท่วงทีได้อันนี้ก็เป็นสาม สาม ทีเราเรียกว่าเป็น สาม ที ที่เราเสนอแล้วเราต้อง speed up ด้วย สาม ที นี้เป็นหลักอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะอาจารย์ก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเอกสารมีเป็นร้อยๆหน้าที่เราศึกษากันมาค่ะอาจารย์
คือ ผมเนี่ยมีเค้าโครง
ค่ะ
ชาร์ตกราฟิกที่คุณศิริบูลมาให้เมื่อนานมาแล้วสองสามเดือนที่แล้วนะ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเราจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในส่วนของเราสองคนคือว่าคุณศิริบูลก็ ให้ผมเอาไปอ่าน <laughs> ช่วยสรุปให้หน่อยทำเป็นบทสั้นๆสามนาทีเหรอ
ห้านาทีอ่าค่ะค่ะ
ห้านาทีเป็นบทเพื่อจะ ไป intro
นำเสนอประชาชน อ่าแล้วก็
intro ก่อนที่จะทุกท่านจะลงรายละเอียดใช่ไหม
นายก ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมก็จึงมีแค่เค้าโครงนะ
ค่ะ
ก็ก็ที่เล่าเมื่อกี้นะผมจะจำได้ ผมก็เอาเค้าโครงนั้นมาก็คือว่าจะ speed up ประเทศไทยให้มันไปเร็วอย่ามาเฉยแฉะอย่างวันนี้นะก็คือทวนที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมคือหนึ่ง talent คือคนไทยต้องเก่ง
ใช่
มีความสามารถสองเทคโนโลยีมันโอ้โหมันเปลี่ยนแปลงเยอะไหมที่
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเราพูดถึงแต่ เอ ไอ เอ ไอ แล้วก็
ค่ะ
total security นะคือความมั่นคงรอบด้านทุกรูปแบบ
ค่ะ
นะเสร็จแล้วใน ในรายละเอียดที่พวกท่านทั้งหลายคุยกันใน
ก็จะมีคนมาแถลงเจ็ดคน
วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรอันนี้ผมจะไม่รู้เขาพูดอะไรกันบ้างผมจึงมีความรู้สึกเสียดายว่าสื่อมวลชนเนี่ยเขา เขาไม่ได้รายงานเนื้อหาว่า คนชั้นนำของสังคมในกลุ่มองค์กรเอกรัฐเอกชนต่างๆที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าวปอรุ่นนี้นะครับรุ่น Siriboon โชคดีนะคุณอยู่ในนั้นด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาคิดถึงประเทศว่าอย่างไรและจะทำยังไงสื่อมวลชนก็จะไปรายงานแค่ว่าคุณอนุทินพูดอะไรซึ่งเขาไม่ใช่เด็กรุ่นนี้ใช่ไหมเขาเป็นรุ่นเก่าใช่ไหม
<laughs> เป็นรุ่นพี่ค่ะเป็นวปอรุ่นหกหนึ่ง
อ๋อเขาก็เขาเป็นรุ่นพี่วปอไง
รุ่นหกหนึ่งรุ่นหกหนึ่ง
โอเคแต่เขาเป็นนายกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราไม่ได้ว่าอะไรคุณอนุทินเพียงว่าสื่อมวลชนเขาจะโฟกัสไปที่อนุทิน
ค่ะใช
มัน่ไม่ได้โฟกัสไปที่มันสมองของชาติในกลุ่มวปอรุ่นล่าสุดที่เรียนจบนี้ว่าเขาพูดกันว่ายังไงวันนี้ผมก็เลยผมรู้นิดเดียวจากเอกสารที่คุณศิริบูลให้มาแล้วผมก็เลยไปเขียนเป็นไม่ใช่รายละเอียดผมเขียนเป็นบทคัดย่อกระตุ้นให้คนตกใจ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> จะได้ speed up คือผมผมพยายามเขียนไม่รู้
ใช่ใช่
ท่านที่อยู่ในที่ประชุมวปอจะเข้าใจแนวคิดหรือเปล่าแต่ก็เอาไปปรับกันใช่ไหมเพราะมันมีการปรับแก้แต่ว่าแนวแนวแนวคิดที่ผมว่าคือไอ้สามสี่ห้านาทีตอนแรกก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ย
ใช่
นะ ผมจะบอกว่าประเทศไทยมันไม่ speed อะไรบ้างไงใช่ไหมมัน slow
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
เราก็ตกใจแล้วเวลาท่านขึ้นเวทีก็จะได้ speed speed up คือเร่งเรื่อง
ใช่
Talent เทคโนโลยีแล้วก็ Total Security อันนี้มันจะรวมเป็นเอกสารพิมพ์มาเป็นหนังสือ
มีค่ะ
Pocket Book ขายหรือแจกหรือว่าหรือว่าเขียนใหม่ rewrite ให้มันง่ายขึ้นมันไม่ใช่ paper เอกสารวิชาการนะมีไหม
มีค่ะ เออมีแต่ เออ จริงจริงๆเรามีทำเป็นสรุปเป็น press release อยู่นะคะอาจารย์แต่ว่าแล้วก็เล่มก็มีสามารถสแกน คิว อาร์ code หรือว่าเข้าไปเว็บไซต์ของวปอเดี๋ยวหญิงจะขออนุญาตฝากอาจารย์ดีกว่า
อ่า
ว่าฝาก
เออ
คิว อาร์ code อาจารย์เผื่อแฟนรายการอาจารย์
โอเคอันอันอันนั้นก็คือ
สแกน
paper ดั้งเดิม
เป็นเล่มใช่ค่ะใช่
ที่อยู่ใน
ซึ่ง
เอ่ออยู่ในไฟล์
อืม
พี ดี เอฟ ดาวน์โหลดอะไรแล้วแต่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
แต่ที่ผมถามเนี่ยผมเป็นคนรุ่นเก่าคือว่าถ้ากลุ่ม
สรุป
กลุ่มที่ยังเข้มแข็งอยู่เรียนจบแล้วยังไม่ทิ้งเพื่อน <laughs> เอาทั้งหมดเนี่ยมา rewrite ใหม่เขียนใหม่ให้มันเป็น Pocket Book ง่ายๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ขายเขียนใหม่
ขายเลยเหรอคะโอเค
ขายต้องขายของดีอย่าให้อย่าแจกนะฮะ
ค่ะ
หรือดาวน์โหลดฟรีก็แล้วแต่แต่ดาวน์โหลดเนี่ยผมไม่ค่อยอ่านคนแก่เขาจะไม่ค่อยอ่านเพราะมันยุ่งยากมันยุ่งยากที่ว่าจะต้องมีมือถือจอเล็กจอใหญ่ถ้าเป็นกระดาษก็ขายเล่มในราคาถูกๆต้นทุนเท่าเดิมก็ได้แต่ว่าต้องเขียนใหม่ในทัศนะผม
เยอะมันเยอะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขียนใหม่เป็นภาพรวมเป็นสารคดีแล้วก็อาจจะกลับไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้เอามาเติมแต่ concept เดิมก็คือว่านักศึกษาวปอรุ่นเนี้ย เขาต้องการเร่งการเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างรวดเร็วโดยมีหัวข้อสำคัญคือความเก่งของคนไทยหรือ Talent นะก็เทคโนโลยีแล้วก็
อืม
Total Security เนี่ยมันจะต้องรายละเอียดอย่างผมเนี่ย
ค่ะค่ะ
ผมเห็นคำว่ากระทรวงมาตุภูมิเนี่ยผมก็เริ่มต้องตั้งคำถามว่าเฮ้ยพวกคุณเรียนแบบอเมริกาเปล่า
มาตุภูมิ อ๋อ
อเมริกามันมีเอ่อ Homeland Security นะฮะ Department of Homeland Security คือกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ
พร้อมแล้วค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นะแล้วประเทศไทยก็มีกระทรวงยืดยาดอยู่แล้วมหาดไทยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็มาตุภูมินะเพราะมหาดไทยก็คือกระทรวงการปกครองภายในนะ
ค่ะ โฮมแลนด์ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ แล้วไอ้มาตุภูมิของพวกนักศึกษาวปอรุ่นนี้มันคืออะไร
โอ้โหมีละ
มันจะไปแย่งงานมหาดไทยหรือไม่คุณจะต้องเคลียร์
มีค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยว คือไม่ใครก็ใครในรุ่นคุณศิริบูลหรือรุ่นพี่รุ่นหลังจะต้องเป็นนายกต้องเป็นรัฐบาลไม่ใครก็ใครอ่ะคุณศิริบูลอาจจะเป็นผมไม่รู้นะครับอนาคตจะเป็นยังไงแต่คนกลุ่มนี้คือเครือข่ายมันสมอง
ค่ะ
ทั้งภาครัฐและเอกชน
ค่ะ
ที่ดูแลประเทศอย่างเป็นทางการในระบบราชการและ อย่างมาแบบขาจรเป็นนักการเมืองต้องมีอุดมการณ์ถ้าถ้าเกิดพวกคุณไปเป็นนายกเนี่ยนะ paper เนี้ยมันจะกลับมา เตือนคุณว่า พวกเราศึกษากันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเป็นผู้ใหญ่ในกองทัพส่วนพวกเราบางคนเป็นรัฐมนตรีบางคนเป็นภาคธุรกิจงั้นเรามาทำสามข้อกันจริงๆได้ไหมนะครับผมคิดว่า
อ่า ได้
ส่วนพวกเราประชาชนธรรมดาอยากอ่าน
อาจารย์ ค่ะ
อ่านให้มัน simplify ง่ายๆขึ้นมาก็คือเป็น
เดี๋ยว
pocket book สักสองร้อยหน้าหรือร้อยห้าสิบหน้าอะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นนะ
ได้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวจะรีบกลับไปทำ
แต่ต้องขายอย่าแจก
<laughs> เดี๋ยวทำหนัง
ขายขายดีไม่ดีมั้ยแต่ว่าถ้าแจกก็ดาวน์โหลดแล้วแต่นะ
ค่ะ ได้ค่ะ มี quick win น่าสนใจหลายเรื่อง เรื่องเศรษฐกิจ เรื่อง
ใช่ไหมอืม
เรื่องความมั่นคง หลายเรื่องค่ะ ไว้เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปคุยกันกับที
อ่ะถ้าพวกท่านทั้งหลายไม่ทำคุณ Siriboon ไม่ทำกับเพื่อนๆวปอรุ่นนี้นะมันก็จะหายไป
มงาน ค่ะ ค่ะอาจารย์ ได้
คือมันหายไปกับ วันที่ประชุมเสร็จแล้วเพราะตัวเอกสารตัวหนังสือเนี่ยมันไม่กลับมาอยู่เป็นสิ่งที่จับต้องได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่มาคุยกันอีกก็ลืม
ค่ะอาจารย์ ขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำ
โอเค
เดี๋ยวรีบกลับไปทำเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะมารายงานความคืบหน้าให้ฟังนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
<laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมตตาวปอหกเจ็ดนะคะ วันมีรุ่นใหม่ หกแปด มาแล้ว <laughs> วันนี้หมดเวลาของรายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ กับขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรสมเกียรติ อ่อนวิมลกันอีกครั้งหนึ่ง วันจันทร์กลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์